ดีครับ จาก Extra Green นะครับ มาติดตามผลงานแปลงพริกของคุณอุษา ครั้งที่ 3 หลังจากใช้ Extra Green
แก้ปัญหา
หลังจากใช้ Extra Green แก้ปัญหาพริกยอดหงิกใบกูด หลังจากฉีด Extra Green ไปแล้วนะครับ ดูผล ตอบรับ พริกขึ้นเต็มเลยครับ ยอดหงิกใบกูดก็จะหายไปนะครับ พริกดกมากเลยครับ แปลงนี้เรามาติดตามผลงานกัน2ครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3เห็นผลผลิตของลูกค้าที่ใช้ Extra Green แล้วก็น่าภูมิใจครับ ดกมากเลยครับ
มะเขือเทศก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกัน
นี่ฮะหลังจากฉีดไป3ครั้ง พริกขึ้นดกเต็มเลยครับ แปลงมะเขือเทศนี่ก็ใช้ Extra Green ครับ
ปัญหาเดียวกัน
ครับปัญหาเดียวกันใบหงิก
ยอดกูด
ยอดกูด นี่ครับผลผลิตนี่เลี่ยดินเลยครับ ลูกใหญ่มากครับมะเขือเทศ นี่ครับ ผลตอบรับออกมาเป็นที่น่าพอใจครับ ให้ผลผลิตดี ลูกสวย
ไม่มีโรคแมลงแล้ว
ดอกดก ลูกดกโรคแมลงรบกวนก็จะค่อยๆหายไปครับ
ไม่มีเลย
ลูกค้าท่านใดสนใจ สั่งซื้อ Extra Green ได้นะครับ
ส่งมาก
เดี๋ยวเราจะลงเบอร์ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ